หลายๆคนคงกำลังเครียดกับการหาวิธีลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย ทำอย่างไรดี ทำวิธีไหนถึงจะเห็นผล วันนี้หมอแอมได้หาทริคเคล็ดลับการลดในแบบที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อน จะมีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับกำลังเล่าต่อเป็นตอนยาวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะหมอจะมา train หมอจะให้ความรู้ ครั้งที่แล้วบอกแล้วว่าแนวทางในการลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลลดไตรกลีเซอไรด์โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาโดยที่สามารถช่วยตัวเองได้นะครับมีอะไรบ้างหมอมีคนไข้หลายคนอายุ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับยังขับรถมาโรงพยาบาลยังตีเทนนิสได้ยังกระฉับกระเฉงดูเผินๆเหมือนคนอายุหกสิบฟลุกมีไหมไม่มีนะไม่มีคำว่าฟลุกในเชิงสุขภาพกลุ่มคนเหล่านี้ออกกำลังกายตั้งแต่ลืมตาดูโลกจนเดินได้ออกแล้ว กินอาหารดีมาตลอด สูบบุหรี่ไม่ กินเหล้าไม่ อารมณ์ดีผ่อนคลายนั่งสมาธิจิตใจแจ่มใสไม่เครียดนอนดี ไม่มีฟลุกต่อมานะครับการออกกำลังกายการออกกำลังกายหลายๆคนบอกพี่ไม่ได้ออกกำลังกายหรือพี่ออกกำลังกายแล้วดิฉันออกกำลังกายแล้วผมออกกำลังกายแล้วทำอะไรบ้างผมเดินเยอะ ผมปัดกวาดบ้านทุกวันผม เดินขึ้นเดินลงออฟฟิศไม่ได้นะนะครับถ้าเราต้องการจะลดไขมันในเลือดเนี่ยเรากำลังพูดถึง cardio exercise cardio exercise definition หรือคำจำกัดความคือการทำอะไรก็ตามแต่ติดต่อกันเป็นเวลานานระดับหนึ่งโดยไม่หยุดนะถ้าเราปัดบ้านเราต้องห้ามหยุดเลยนะกวาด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 ไม่หยุดเลยครึ่งชั่วโมงได้ นะครับเพราะฉะนั้น cardio exercise คือการว่ายน้ำไม่หยุดคือการปั่นจักรยานไม่ต้องเร็วแต่ไม่หยุดคือการเดินการวิ่งการจ็อกกิ้งไม่หยุดคือการตีปิงปองตีเทนนิสไม่หยุดเขาถึงจะเรียกการออกกำลังพอเราออกกำลังขับของเสียออกไปหมอเราแล้วรูที่ใหญ่ที่สุดที่การขับไขมันออกไปได้ไม่ใช่ฉี่ไม่ใช่ปัสสาวะไม่ใช่อุจจาระแต่เป็นรูเหงื่อรูเหงื่อจะสามารถขับเหงื่อออกไปได้เยอะๆ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเสร็จไปเข้าซาวน่าบ้างเข้า steam บ้างใส่เสื้อคลุมบ้างให้เหงื่อออกเยอะๆหรือสมัยก่อนเขาฮิตกันในการเอาหัวเข้าไปในตู้อบสมุนไพรแล้วก็เหงื่อออกเยอะใช้ได้หมด แต่ต้องออกกำลังกายก่อนครึ่งชั่วโมงจนการไหลเวียนสูบฉีดแล้วค่อยไปออกกำลังเหงื่อที่ออกถึงจะเต็มไปด้วยไขมันไม่ใช่เข้าไปนั่งแช่ไม่ได้ทำอะไรเลยมาซาวน่าจนเหงื่อแตกอย่างนั้นเป็นเหงื่อเค็มๆเขาเรียกเหงื่อเกลือแร่ กินน้ำเกลือแร่แก้วหนึ่งก็หายแล้วแต่ไขมันนี่ต้องออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงให้หลอดเลือดเปิดตัวแดงๆรู้สึกคันๆนิดๆเข้าไปซาวน่าไขมันจะออกมาเยอะชั่งน้ำหนักพรุ่งนี้จะรู้สึกเอวเล็กลงฮะน้ำหนักลงไม่ลงไม่เป็นไรนะครับน้ำหนักอาจจะเป็นน้ำก็ได้อาจจะเป็นเลือดก็ได้ไม่มีใครรู้นะครับแต่น้ำหนักไขมันนี่เป็นตัวบอกนะส่วนที่สามเรามาเล่าต่อก็คือการช่วยเหลือร่างกายจากข้างในออกมาบ้างในเมื่อเราต้องการจะทดสอบสักครึ่งปีนี้ที่เราจะไม่กินยาถ้าเราปรับปรุงการกินได้ดีออกกำลังกายได้ดีคิวต่อไปคือการใส่อะไรก็ตามที่ร่างกายช่วยได้บ้างไหม นี่คือหัวข้อที่เราเกริ่นนำในตอนแรกนะครับว่ายากับวิตามินต่างกันยังไง วิตามินฝั่งนี้ คือสิ่งที่มีในธรรมชาติ สิ่งที่มีในตัวเราตั้งแต่เราเกิด เพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ เพราะฉะนั้นข้อดีคือวิตามินกินแล้วไม่มีผลกับตับไม่มีผลกับไตถ้าเรากินตามผลเลือดเราที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นข้อดีมีเยอะข้อเสียสู้ยาไม่ได้หรอกเพราะมันออกฤทธิ์ช้าเหมือนเอาคนคนนี้ไปค่อยๆซ่อมค่อยๆแต่งแต่นี่คือต้นเหตุ นี่คือปลายเหตุ ยาเนี่ยเร็วแน่คนถึงชอบขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองมาทั่วโลกยุคสมัยยาได้จบลงแล้วนะครับเราจะมาเริ่มต้นในสิ่งที่เรียกว่าวิตามินวิตามินคืออะไรวิตามินคือ มีหลายยี่ห้อนะวันนี้เข้ามาสู่ปัญหาหลักวิตามินยี่ห้ออะไรดีที่สุดคะคุณหมอวิตามินที่ดีที่สุดในโลกไม่มีหรอกครับ วิตามินส่วนใหญ่ที่เรากินกันตามท้องตลาดเนี่ยคือวิตามินที่ถูกผลิตมาสำหรับคนรวมๆคนในวัยรุ่นกินอย่างนี้คนผู้ชายกินอย่างนี้คนผู้หญิงกินอย่างนี้ หมอบอกแล้วเนาะคนเราไม่เหมือนกันนะ ไม่มีใครเหมือนกันเลยสักคนร่างกายมนุษย์เราแม้กระทั่งฝาแฝดก็ไม่เหมือนกันนะครับการกินวิตามินรวมเฉพาะ กลุ่มนั้นอาจจะดีกับคนนี้ไม่ดีกับคนนู้นกินเยอะไปก็ไม่ดีกินน้อยไปก็ไม่ดีมนุษย์เรานี่ complicate คือซับซ้อน นะครับวิตามินกินเยอะไปก็ตับไตทำงานหนัก กินน้อยไปก็ไม่ได้ผลเล็บไม่ดีผมไม่ดีผิวไม่ดีนะครับกินยังไงให้เหมาะสมแน่นอนวิทยาศาสตร์ก็สอดคล้องขึ้นมาว่าก็ต้องเจาะเลือดมาดูนะครับการเจาะเลือดมาดูก่อนเป็นการดูว่าเดี๋ยวนี้เราเจาะได้หมดอะ วิตามินในเลือดไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A คุณมีเท่าไหร่ B มีเท่าไหร่ C มีเท่าไหร่สังกะสีโครเมียมแมกนีเซียมเรื่องผมเรื่องเล็บสายตาผิวพรรณเรี่ยวแรงตะคริวเม็ดเลือดเจาะมาดูก่อนนะครับพอเจาะมาดูเสร็จตัวไหนขาดไปเนี่ยค่อยมานั่งดูซิว่าขาดไปเยอะไหมเทียบกับเกณฑ์ปกติที่ควรจะได้รับแล้วค่อยไปหาซื้อหรือจัดสรรมากินงั้นวิตามินที่ดีที่สุดในโลกคือวิตามิน ที่กินจากผลเลือดเรา ที่ปรับจากตัวเราวิตามินคือตัวมาเสริมทำให้ร่างกายเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นและแก่นะแต่ช้าลงนะครับย้อนกลับไปทฤษฎีของ Free Radical หรือสารอนุมูลอิสระวิตามินก็คือตัว Antioxidant หรือตัวต้านอนุมูลอิสระคนสูบบุหรี่หนึ่งมวนมี antioxidant เกิดขึ้นมากทีเดียวใส่วิตามินไปบ้างช่วยในการผ่อนหนักให้เป็นเบาวันนี้ไม่ได้มาดุไม่ได้มาว่าไม่ได้มาสอนหรือทำตัวดีที่สุดถึงจะมีชีวิตที่ดีไม่ใช่ เราจะมาบอกว่าเราเอาอะไรไม่ดีใส่เข้าไปเราต้องเอาออกให้เป็นเรากินไม่ดีเราต้องออกกำลังเราสูบบุหรี่เราต้องมีวิตามินมาช่วยเราใช้สมองเยอะเราเครียดเราต้องมีตัวบำรุงบ้างแต่วันไหนที่เรารู้สึกว่าเข้ากับออกใช้กับ บำรุงใกล้เคียงกันเราจะแก่แต่ช้าที่สุด หนึ่งปีเราอาจจะเท่ากับชาวบ้านเขาสามปี นะครับนี่คือสิ่งสำคัญมีแนวทางในการช่วยเยอะนะอย่าไปคิดว่าวิตามินคือยาวิเศษกินวิตามินแล้วฉันจะแข็งแรงขึ้นโดยทำตัวทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ใช่ วิตามินเป็นแค่ขาขาหนึ่งในร่างกายในมนุษย์ที่จะทำให้เราแข็งแรงขึ้นแบบมีตัวช่วยบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่หมอเล่าให้ฟังว่านี่แหละคือแนวทางของสุขภาพนะสุขภาพไม่ใช่เรื่องไกลตัว เริ่มก่อนย่อมได้เปรียบเราเริ่มก่อนตอนเราอายุน้อยๆ มนุษย์เราไม่แก่ลงใช่ไหมไม่ใช่ตั้งแต่เกิดเราก็แก่ลงแล้ว เพียงแต่เรามีความสุขมากเพราะฮอร์โมนเราดีมากในช่วงเราอายุ หนึ่งถึงสามสิบ ปี หลังจากนั้นเราเริ่มแก่ลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ทำงานหนักใช้สมองเยอะใช้สายตาเยอะดูโซเชียลมีเดียเยอะดูโทรศัพท์เยอะดูทีวีเยอะ อยู่ในเมืองที่มีฝุ่นควันเยอะออกกำลังกายน้อยปรับใหม่เริ่มทำก่อนจะป่วยนะครับถ้าเราทำได้อย่างนั้นเราก็จะได้สมบัติที่เรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดียืนยาวแก่มาลูกหลานไม่ต้องมานั่งเข็นมานั่งเช็ดทุกคนมีความสุขหมดในครอบครัวนี่คือสิ่งที่ยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นขอสรุปไว้วันนี้ใน สามสี่ ตอนที่ผ่านมาว่า ลองกลับไปดูให้ครบนะครับแล้วดูซิว่ามันช่วยเหลือตัวเราได้ไหมถ้าแค่นั้นหมอมีความสุขแล้วนะครับขอจบไว้ตรงนี้สวัสดีครับ
วิธีลดน้ำหนักนี้ทำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เริ่มทำวันละนิดวันละหน่อย และก็เริ่มไปทีละอย่างจนคุณติดเป็นนิสัย เพียงเท่านี้เจ้าน้ำหนักส่วนเกินที่คุณไม่ต้องการ ก็จะไม่มาเคาะประตูร้องหาคุณอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ